อาเชิญ
ของหนูเองของหนูเอง
ผู้ประกอบการอาร์ตมาค่ะ
มา อันไหนแกะแล้วอันไหนแกะแล้วนี่
ไหนตะกร้าพี่อาร์ต
แกะได้เลยครับแกะได้ทุกอันเลยครับแกะได้ทุกอัน
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
พี่อาร์ตให้ affiliate สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ตะกร้ามายัง
นะคะสำหรับอันนี้
ฮะ
มีน้องหมาด้วย
พี่อาร์ต affiliate เท่าไหร่สี่สิบเปอร์เซ็นต์เหรอ
พี่อาร์ต rich มากพี่อาร์ต rich
พี่อาร์ตคืออะไรเล่า
affiliate สี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ
อันนี้ นี่เรามีพรีเซนเตอร์ด้วย
เฮ้
เฮ้ยมาน้อง
ย
โอ้
ลูก
ย
ปูไหมปูไหม
ให้น้องมาพรีเซน
อ๋อนี่ที่ที่ยังไม่กลับเพราะ
อันนี้
ใช่
เราเป็นพรีเซนเตอร์อ่ะมา
พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์
แกะปูไหมลองปูไหม
โหพรีเซนเตอร์อดหลับอดนอนนะพรีเซนเตอร์น่ารักอดหลับอดนอนลูก
ได้เลยครับได้เลย
เดซี
เดซี่เอาตรงนี้เดซี่หน่อย
่
เดซี่ แกะยังไงพี่อาร์ตหนูอยากให้แกะให้สวย
เอาเครื่องนี้
มามามาอันนี้อันนี้
ๆแกะสวยๆอะ
แกะยังไงอ่ะอันนี้เลย
เวลาเดซี่อื้อใช่ไหมลูกอู้ทำไมตาปลือนะลูกค่ะ
ทิชชู่เปียก
โอ้
ง่วงแล้วเดซี่ง่วง
ขอโทษนะเดซี่
ตาปรือไงดึก
แล้ว
แบรนด์ชื่อว่าพามี่ครับ
แล้ว
พ
แบรนด์ชื่อ
พามี
รามี่พรา
ว่าพามี่
่
มี่
อันนี้นะ
พามี่ Premium for Pet
เวลาเดซี่อื้อนะก็เช็ดก้นเดซี่ไหนหันก้นมาสิคะเช็ดก้นอันนี้เช็ด
อ่า แกะได้เลยครับแกะได้เลยครับ
อืมเช็ดก้นเดซี
ก้นเดซี่ เดซี่จะจะ
่
วันนี้เรามีสองอย่างนี่
จะจะตกไหม
เดี๋ยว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 อื้อลูกจะเปล่า
นี่นี่อันนี้เป็น กระดาษเปียก
เดี๋ยวไปกระตุ้น
เช็ดเช็ดหน้า
สีส้มแบบไม่มีกลิ่นครับสีเขียวเป็นคาโมไมล์หอมมาก
นี่นะจ๊ะ
เช็ดกูดีมาก
ลูกเชิดคอไว้ลูกค่ะลูกเชิดคอไว้
ราคาราคาเลยราคาเลยรีบไปรีบไปแล้ว
เช็ดเช็ดปาก
เอาเร็ว
รีบไป
นะเช็ดปาก
เร็วเดซี่มา
เอาแล้วโทรศัพท์
เช็ดได้หมด
ราคาเลย
อยู่ไหนวะ
นี่ป่ะ
ไม่ควรเดซี่เดซี่ง่วง
ราคาคือเท่าไหร่นะ
ราคาเอาได้
ขอราคาอีกที
ใช่ราคานี้ครับ
ใช่ราคา
ปกติห้าสิบเก้าบาทอันละนะห้าสิบเก้า
เออ
วันนี้ห้าแถมห้า สองร้อยห้าสิบห้าบาทก็คือได้สิบแพ็คสองร้อยห้าสิบห้าบาทเลย
อ่าสิบแพ็คสองห้าห้าปกติ
เออ
สองร้อยยี่สิบห้า
แพ็คละห้า
สองร้อยยี่สิบห้าบาทเอาตัวลงไปอีก
สองร้อยยี่สิบห้า
คุณอาใส่ไม้หน่อย
เอา ได้ครับ
นี่พี่อาร์ต
เฮ้ยทำไมพอขายของแล้วเป๊ะได้เลยเมื่อกี้เหมือนกับจะดีดกีตาร์ไม่
พี่อาร์ตนี่มีไหมมะนี่นี่นี่
จริง
ได้อ่ะ
ได้ได้ครับ
โอเค
โปรเดซี่นะ
ใช่โปรเดซี่
เอ
เป็นเดซี่
นี่
อ
แคมเปญโอ้ย
น้องง่วงแล้วนะซื้อให้น้องหน่อย
กดตะกร้าให้หนูหน่อยหนู
กดตะกร้า
ง่วงหลับ
จะหลับแล้ว
หน่อย
อ๋อเขาเป็นอย่างนี้อ๋อเป็นแบบ
กดตะกร้าให้น้องเดซี่หน่อย
ทิชชู่เปียกนะคะทิชชู่เปียก
อันนี้ ทิชชู่เปียกสีเขียวเป็นคาโมไมล์ครับสีเขียวเป็นคาโมไมล์หอมมาก
ซี่ดูแม่เร็ว
ถ้าสีส้ม ไม่มีกลิ่นใช่
ไม่มีกลิ่นจ้า
ไม่มีกลิ่นจ้ะเดซี่ลูกอย่าเพิ่งหลับลูกไอ้หนูตื่นลูก
ลูกซี่
แม่คอยเรียกสุดฤทธิ์
เดซี่ เดซี่ตื่นลูกไอ้หนู
ลูกซี่ไม่ไปกับสินค้า
ไอ้หนู
ไอ้หนูตื่นลูก
เลยอะลูกเช็ดเท้าหน่อยนะคะ
ไอ้หนูตื่นลูกรับแขกเลยลูก
เช็ดเท้าเดซี่
แล้วก็
เช็ดเท้าหน่อย
มาเร็วมาเร็ว
อันนี้อันนี้คืออันนี้คือแผ่นรองฉี่ครับแผ่นรองฉี่น้องๆนี่
อ่ะเดซี่ฉี่หน่อยเดซี่เดินยืนฉี่หน่อย
เดซี่เพิ่งฉีดตอนนี้นะลูก
แผ่นใหญ่มากอ่ะ
แผ่นใหญ่มากไซส์ขนาดหกสิบคูณเก้าสิบเซนติเมตรครับนี
หกสิบคูณเก้าสิบน่ะ
มีสองแบบครับมีอันนี้เป็น charcoal อันนี้เป็น
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้อาร์ต ปกติ
อันนี้คือแผ่นที่ใช้แล้วนะคะ
charcoal
ปกติไอ้เคยปูเวลามึงติดเตียง
ไม่ปกติไหม
อันนี้แผ่นที่ใช้แล้วนะคะ
ไม่ได้
อันนี้เป็น charcoal แล้วก็อันนี้เป็น อ่าเขาเรียกว่าเป็น original เป็น original ใช่สำหรับน้องๆตัวเล็กๆตัวกลางได้
Original แผ่น
หรือ
หมดเลย
รอง
จีเออได้หมดก็คือถ้าถ้าเขาจะมาอื้อมาทำอะไรบริเวณนี้ก็ให้เขายืนในนี้เลยลองเลยแผ่นรอง
ได้หมดครับ ใช่ น้องๆเขาจะรู้ครับ
กดแล้วจ่ายแล้วขอบคุณเคยชู่ใช้ดีมากขอบคุณมาก
เลิศ
แล้วก็
ค่ะ
เร็วๆนี้จะมีอีกสองตัวอัน
อุ้ย
อะไรคะ
นี้เป็นที่ขัดฟัน
อุ้ย
อุ้ยขัดฟัน
โอ้ย
ไหนไหนขัดให้
ขัดฟัน
ขัดฟันเรา
ดูหน่อยดิ
ขอดูหน่อย
มึงขัดให้ดูหน่อยอ่ะ
ขัดยังไงอะพี่อาร์ต
ขัดฟันเราหรือขัดฟัน
ขัดฟันในอาร์ต
ลูก
อ๋อมันเป็น
นี่แหละ
ขัดฟันลูก
อุ้ยเลิศอ่ะขัดฟันน้องหมา
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ใส่นิ้ว
อ๋อ
นี่นี่นี่เดี๋ยวทำให้ดู
ใส่นิ้วเหรอพี่อาร์ต
ใส่นิ้วครับผมนี่นี่
ใส่นิ้ว
แม่แม่
แม่ลองมาทำกับเดซี่หน่อย
แม่เขามาขัดเร็ว
แม่เข้ามาหน่อย
อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราขัดที่ Golden Retriever นะฮะ
โอ้
โอ้ย
ยไม่ใช่ค่ะอันนั้นเป็นมนุษย์
ไม่ใช่ อันนี้บูลด็อก
แล้วแล้วเข้ามาแล้วพี่เปิ้ล
เอาหมด
มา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 
แกล้งบีม
อ่ะแม่มา
เร็วๆนี้มีตัวนี้ครับนี
คุณพ่อไปไหนเดี๋ยว่คุณพ่อมาลูกไอ้หนู
นี่ก็หลอกคนดูอีกเลย
แล้วก็ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็น balm ครับ balm เอาไว้
ไอ้หนูคุณพ่อไปแสงเกมแคร์ลูก
ไอ้หนูคุณพ่อไปล้างแล้ว
ทาอุ้งเท้าทาจมูก
ล้าง
เดี๋ยวคุณพ่อมาลูกแป๊บหนึ่ง
อ่ะเปิ้ลลอง
ไหน
เออเดซี่หน้าตาไม่ไปกับสินค้าเลยค่ะ
อ่ะอ่ะขัด พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลขัดหน่อย
เฮ้ยมันกลิ่นแบบมิ้นมิ้น
ใช
ไหนดูดีดูดีเฮ้ย
่ ลองดูลองดูครับ
กลิ่นมิ้นท์เหรอ
เฮ้ยออมมี่ต้องชอบเฮ้ยน่ารัก
อ่า
อ่ะแล้วคุณแม่ไหนลอง
เฮ้ยกลิ่นดีอ่ะ
กินดีไหม
ไอ้อาร์มาอ้าปากดิ
แล้วขัดฟันเราได้ไหมอ่ะสมมติเราอยู่นอกนอกสถานที่
ได้สิได้
จะดีเหรอครับ
อ่ะแปรงไม่ได้เอ้า
แต่มันก็สะอาดอ่ะได้ได้อย่างนี้
ก็มันมันสะอาด
ไม่มันต้องดูว่ามัน
อย่างนี้พี่ย่าดูเร็ว
ต้องปลอดภัย
มันมันมันทำได้เปล่าถ้ามันทำได้มันก็ได้
เอาเพื่อนดูนะอ๋อ
ไม่จริงๆเอาจริงๆไหมจริงๆอ่ะจริงๆอ่ะได้นะแต่ว่าด้วยด้วยด้วย
หมดแหละ
นี่นี่ดูเดซี่ดิ
อะไรหลายๆอย่างคือทำให้เราต้องต้องแบ่ง
แม่อะไรอะแม่
อาร์ตมึง
ระหว่างสัตว์
อะไรอะแม่
ทดลองก่อนดีกว่า
นี่ใส่นิ้วอย่างนี้นะแล้วก็ขัด่
นี
น้อง ขัดกระต่ายได้ไหมคะฟันกระต่ายได้ไหมคะ
นี่โอ้ย ได้ครับขอให้เป็นน้องน้องน้องสัตว์
เออ
มันแต่มันหอมมาก
เลี้ยงได้ทุกอย่าง
ดีนะเออขอใส่ด้วยสิ
เลยอ่ะมันหอมมากเลย
อ้าวนี่อ่ะให้พี่เอกด้วย
มือเธอใส่แล้วว่าเราต้องใส่อีกอันหนึ่งสิ
ปลาทองได้ไหมคะปลาทอง
นี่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 
บีม
ปลาทองได้ไหมคะ
เอาอยู่นี่อยู่นี่
ใส่ให้
โอ้
ได้
เหมือนเดิมใส่ให้ทุกคน
โมโห
ครับปลาทองมีฟันไหม
ทำไงอ่ะอันนี้คือขัดฟันไง
น้องง่วงไม่เป็นไรนะเด
ใช่ครับขัดฟันครับ
ใช่
ฟันน้อง
ซี่
นี่ใส่ไปใน
เราเหรอ
ทุกอย่างมันก็
นิ้วครับ
กัดฟัน
จะดีขึ้น
นี่
แล้วทดลองไอ้อาร์ตอ้าปากพี่เอกทดลองไป
นั่นแหละ นะ เดี๋ยวมันจะจบลงแล้วเดซี่เราก็
เรานี่นะ
เร็วมาก
แหมเราฟันออกมาด้วยนะ
กันนั่นแหละในใจอ่ะใช่ปะ
น้องง่วงขอบตาดำ
อีกแป๊บเดียว
น้องง่วงขอบตาดำ
วิแล้วมันเย็นๆเนาะ
ทาตาหมาไหมเซรั่มทาตาหมา
อุ้ยก็
เซรั่มนะ
มันเย็นๆนะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
คือจริงๆอันเนี้ยมันมันมันเป็นบาล์มที่ที่ที่ใช้
บามบาม
เวลามันแห้งใช่ไหม
ทาอุ้งเท้ากับจมูกของ
อ๋อเวลาเขา
มีคน
น้องใช
แห้ง
มีคนบอกน้อง
เฮ้
่
ว่าเดี๋ยวจบแล้วลูกหนู
ยน่ารัก
<laughs> เป็นห่วง
เดี๋ยวจบแล้วลูกเดี๋ยวเดี๋ยวพวกนี้ก็โตแล้ว
ใช่ลูก
ลูกขาไม่มีอะไรยาวลูกทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปนะเดซี่
บีมปลุกปลุกน้องดิ
เดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวเขา
ฮะ
ปลุกน้อง
ไม่ได้แล้วหลับแล้วอย่างเงี้ย
ก็ปิดไลฟ์แล้วลูก
หลับแล้วเหรออย่างเงี้ย
ทุกอย่างก็จบแล้วเดี๋ยวแม่พากลับบ้าน
ใช่น่าจะใกล้แล้ว
อ่า
เธอรู้ได้ไง
น้องจะไปนอนแล้วค่ะโอเค
เธอรู้ได้ไง
เดซี่
ฮะ
ประมาณนี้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 
หมาเป็นอย่างนี้หมด
พี่อาร์ตตอนนั้นหนูไม่ได้อันนี้ไป
วันนี้
เอาไปเลยครับพี่โอนเอาไปเลย
พี่อาร์ต
เอางี้วันนี้มีกี่ตะกร้า
เออ
วันนี้มีวันนี้มีสองตะกร้า
สอง
สอง
มี
ตะกร้า
ตะกร้า
มี
ตะกร้าที่
เท่านั้น
มีทิชชู่เปียกมีทิชชู่เปียก
หนึ่ง ตะกร้าที่หนึ่งคือทิชชู่เปียกใช่ไหมคะ
ทิชชู่เปียก ตะกร้าที่สองเป็นแผ่นรองฉี่ครับ
ราคา
แผ่นรองฉี่
ตะกร้าที่หนึ่งราคาเท่าไหร่นะ
ใช่
อ่า
คืออย่างนี้ตอนนี้ปกติอันนี้มันสามร้อยแปดสิบเก้าใช่ไหมแต่ว่าในไลฟ์เนี้ย
ค่ะ
สามร้อยแปดสิบเก้าได้สองแพ็ค
ฮะ
ฮะหนึ่ง
เออใช่ใช่
สองแพ็คอย่างนี้เลยเหรอ
หนึ่งแค่
ใช
ใช่
เฮ้ยทำไมคุ้มอย่าง
่
โอ้รวบไปเพราะ
เงี้ย
อันนี้
ว่าเดี๋ยวนางก็ฉี่ทุกวัน
อันนี้สามเจ็ดเก้าได้สองแพ็คครับ
เฮ้ยอ้าวเพิ่งรู้เนี่ย
ได้สองแพ็ค
ใช่
อ่างั้นราคาดีแล้วสำหรับ
ใช่
ตกแพ็คละร้อยกว่าบาท
น้องหมาเรา
ใช่ครับ
ถูก
เดซี่
เธอ น่าซื้อมาก
เดซี่เอาไปลูกเดซี่บอกแม่เอาไปลูกเร็วเดซี่บอกแม่เอาไปลูกเร็ว
everything is okay นะ เดซี่
แล้วก็คือ
อดทนเก็บ
เหลือร้อยกว่าบาท
ง่ายกว่านั้นคือทิชชู่เปียกทิชชู่
ความในใจ
ใช่
เปียกปกติห่อละห้าสิบเก้า
โอ้โห
วันนี้ซื้อห้าได้อีกห้าในราคา
สองร้อยยี่สิบห้าบาท
สองร้อยยี่สิบห้าบาท
ตกแพ็คละยี่สิบสองบาทห้าสิบตังค์
สิบห่อไปเลยจ้าจุกจุก
สิบห่อสองร้อยยี่สิบห้าบาท
ถ้าเราได้ใช้อยู่แล้วอะเอาไปสต็อกไว้
โอ้ my god
เอาจริงนะแอบกระซิบนะ
พูดสิ
ผมมามีติดรถไว้ตลอดเอาไว้เช็ดมือตัวเองได้ใช่เพราะว่า
เราใช้เองใช่
เช็ดมือเช็ดรถเช็ดได้หมด
เออ คือคืออย่างนี้ไอไอน้ำที่มันอยู่ข้างในเขาเรียกว่ามันเป็นมันเป็นน้ำกลั่นที่เขาเรียกว่า อี ดี ไอ
ค่ะ
อี ดี ไอ เนี่ยมันจะเป็นน้ำที่มันมีค่าความเป็นกรดและด่างอยู่ตรงกลางพอดีครับ
อ่
แล้วมันเขียน
ใช่
ดูคอมเมนต์ตรงนี้ดิ
ว่า with aloe extract แล้วก็
เขามาเขามาไม่ทันหนูพูดใช่ไหมหรือไง
coconut oil
อ่
หอม
ค่ะ
าใช่
ช่างเถอะ
อย่าไปบอกเขา
เออไม่ต้องไปบอก
จริงๆผมก็ใช้ตลอดเลยใช้เช็ดมือตัวเองใช้อะไรได้หมดเลยเช็ดน้องๆนี่ได้แน่นอน
เออเออโอเค
เพราะ
ครับ
ใช
ว่าไม่ใช่หมายความว่าพอใช้กับสัตว์เลี้ยงแล้วเขาจะผลิตมาให้มันต่ำกว่าจะมัน
่
ไม่ไม่ไม่ครับใช่ครับถูกต้องใช่ครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นมันก็คือเหมือนกับใช้กับคนนั่นแหละ
เนอะ
บอก
ดมคาโมไมล์ยังคาโมไมล์ดมยังที่เป็นคาโมไมล์หอม
คาโมไมล์หอม
น้องไม่ดื้อเลยน่ารักใช่น้องน่ารัก
น้องไม่ดื้อเลย
ซื้อให้น้องหน่อย
น้องเงย น้องเงยหน้ามองพี่ย่าประมาณว่ายังไม่จบอีกเหรอ
ไอ้เขามองแม่พ่อแม่เขา
เดี๋ยวไปส่งน้องเรียนเอาอะไรได้ไปส่งน้องเรียนเนาะ
มีไหมอ่ะมีมีใครสนใจไหม
เลิศมากปอกแบบ
มีกดไปแล้ว
มีมีกดไปแล้วกดไป
ก็ไปแล้วเหรอ
เขามีกดไปแล้วใช่
แล้ว
กี่บ้านละคะ
กี่บ้านนะครับ
พ่อไปไหนเดี๋ยวพ่อมาลูกไอ้หนู
เท่าไหร่นะ ห้าบ้านโอเค
ห้าบ้านอ่ะมามา
ดึกขนาดนี้ห้าบ้านก็ดีใจจะแย่อยู่แล้วฮะ
มียังไม่พอ
โอ
มา
ขอ้เออ
ย
เอาอีกเอาอีกเอา
ขอยี่สิบบ้าน
เอาอีกเอาอีก
อีก
เลยยี่สิบบ้าน
เอาอีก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 หน่อย
เอาอีกหน่อย เธอ
กดมาหกสิบแปดบ้านแต่ชำระแล้ว ห้าบ้าน
wet wet tissue กระดาษ
โอเค
ใช
อเนกประสงค์ใช้กับสุนัขใช้กับสัตว์เลี้ยงได้หมดปกติหนึ่งห่อ
่
ตะกร้าขัดฟันไม่มี
ห้าสิบเก้าวันนี้คือสิบห่อคือห้าบวกห้าในราคาสองร้อยยี่สิบห้าบาท
สองร้อยยี่สิบห้าบาท ใช
ตะกร้าไหนขัดฟันยัง
่
ตะกร้าไหนขัด
ไม่มี
ไม่มี
ฟันเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะเอามาปักให้ครับอันนี้เอามาเอามาอวดก่อนเอามาอวดก่อน
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวรอบหน้า
ช่องช่องของแบรนด์
เดี๋ยวมี
พรุ่งนี้มีไหมพรุ่งนี้
ชื่ออะไรบอกเขา
พรุ่งนี้ก็มาเอานี่
พี่อาร์พี่อาร์ตมาป่ะพรุ่งนี้มา
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
กดกดติดตามช่องเออพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
มีมีมีพรามี่ครับพรามี่ Premium for Pet ครับมีทางมีทุกช่องทางเลยครับมีทุกช่องทาง
พรามี่พรีเมียม for pet
ตะกร้าไหนขัดฟันคะคุณฮาชิถาม
ยังไม่มีครับยังเดี๋ยวพรุ่งนี้มาจัดการให้ครับไหมขัดฟันมันไม่ใช่ไหมอะมันเป็นแบบเหมือนแบบ
ที่ขัดฟัน
ที่สวมนิ้วเออใช่เช็ดฟัน
เช็ดฟันอย่างงี้เนาะ
สวมนิ้วแล้วก็ขัด
เช็ดเลยไงลูก
ใช่เนี่ยอ่ะมีไหม
<laughs>
ชิมลองชิมดูอ่ะ
เย็นๆนะ
โอเค
ลองชิมดูก่อนอ่ะ
นี่น่าจะไปประกวดนะเพราะเรียบร้อยมากเลยอะไปประกวด
อร่อย
น่ารักมาก
มารยาทอะ มารยาทสัตว์เลี้ยงอะ
หนูไม่ไหวแล้ว
รับรีวิวได้
อ่ะเหลือเท่าไหร่แล้วเหลือเท่าไหร่แล้วเอ้ย
เหลือเท่าไหร่แล้ว
กดกดไปเท่าไหร่แล้ว
นิ่งมากอะ แผ่นรองฉี่ดีมากเก็บกลิ่นดีมากอ่า
ห้าบวกห้าจ้ะห้าบวกห้าสองสองห้า
กลิ่นดี
มันมันมันมีมันมีตะกร้าหนึ่งมันมีหนึ่งห่อให้ด้วยมั้ยหรือว่ามันมี ห้าบวกห้าไปเลย
ห้าบวกห้าไปเลยวันนี้วันนี้ห้าบวกห้าไปเลย
อ๋อ
เพราะหนึ่งมันไม่คุ้มอยู่
อ๋อวันนี้ห้าบวกห้าไป
หรือไม่คุ้มแล้ว
แล้วโอ้
เลย
วันนี้ห้าบวกห้าไปเลยครับสองร้อยยี่สิบห้าบาทเอาไปสิบแพ็คเลย
เพราะยังไง
อ่า
ใช่และคละได้ด้วยนะคือจะเอาจะเอาธรรมดาเท่าไหร่จะเอาคาโมไมล์เท่าไหร่ได้หมดเลยคละไป
เราใช้ยาวอยู่แล้ว แล้วหุ้น
อ่าโอเค
เลย
ส่วนพี่อาร์ตพี่อะไรนี่อีกคนหนึ่งพี่
กวง
พี่กวงเขาบอกเขาใช้กับลูกเขาด้วยเนาะใช่ป่ะใช่พี่กวงหรือพี่อาร์ตเล่า
ใช่ครับใช่
แผ่นรองแผ่นรองดี
กวงครับกวงครับกวง
เขาก็ใช้กับลูกเขาเลย
มากเก็บกลิ่นดีมากอ่า
ใช่เก็บกลิ่นมาจริงๆอยากจะเทให้ดูนะแหม
พูดถึงว่าเนาะ
เข้ากันเลยเหรอใช่ไหมสีเหมือนกันใช่ไหม
เนี่ยมะม่วงอ่ะมึง
แล้ว
อ่ะเนี่ยมะม่วงลองกินดู
แผ่นรองฉี่ไปไหนแล้วอันที่เอาออกมา
เนี่ยเนี่ย
ไหน
นี่แบบนัดกัน packaging
พวกเรานี่นะ
เออเนี่ย
หรือเปล่าเนี่ย
เออใช่ใช่
นัดกันหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้เป็นกระดาษทิชชู่เปียก
มึงทายซิอันไหนมะม่วง
โอ้ยกูแยกไม่ออก
เฮ้ยออกแบบที่เดียวกันไปเนี่ย
อันไหนมันก็อันไหนผ้าเปียก
งงไปหมด
อยากจะทำอะไรให้ดูสักอย่างหนึ่งได้ไหมอ่ะมีน้ำแบบเต็มขวดไหมอ่ะเดี๋ยวทำอะไรให้ดูอย่างหนึ่งได้ไหม
ได้สิอ่ะ
นี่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 ให้ดูให้ดูให้ดูอย่างหนึ่งให้ดูอย่างหนึ่ง
อ่ะอ่ะอ่ะพี่อาร์ตอ่ะ นางจะเทลงไป
อามาทดลอง
เดี๋ยวจะหาเดี๋ยวจะหาว่าโม้เดี๋ยวจะหาว่าโม้
เอ
มันกลายเป็นเจลไหมคะมันกลายเป็นเจลไหม
อมา
นี
คะ
พวกนี้
่
เฮีย
ต้องมีบทพิสูจน์
เดซี่บอกว่าขอกลับบ้านแล้วนะคะ
โอ้อันนี้อันนี้อันนี้เหลือน้อยไปนะจริงๆมันต้องควรจะต้องเยอะกว่านี้นะ
นี่ไงเหล้าเลิกก็เทลงไป
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นี่ นี่นะครับ จริงๆแล้วสุนัขไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ฉี่ขนาดนี้นะ
อ่าโอ้โห
อุ้ยเหมือนเหมือนเหมือนแบบ
อุ้ยอาข้างล่างเปียกหมด
ซึมซับมาก
ย
แล้ว
โฆษัณาผ้าอนามัยเลยอะ
ง บ้าเหรอน้อยไปครับขออีกครับ
บีม เฮ้ยน้อยไปอีกเหรอบีม
น้อยครับ
เดี๋ยวให้บีมลองนอนทับลงไปดูอีกทีนึง
อาข้างล่าง มือมันแฉะหมดแล้ว
ยานี่ไงเทเข้าที่
ให้บีมนอนทับ
บีมแกลองทับนอนทับดูสิมันน้ำมันจะซึมมา
เดิมด้วยอ่ะ อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ว้ายพี่อาร์ตพ่อพ่อไม่พ่อดูจากกล้องวงจรปิด
เอ้ ยแล้ว อ่าอ่า
ไม่พ่อมันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นค่ะ
ไม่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 เกิดอะไรขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะฮะ
มันไม่ได้เกิดพ่อไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะพ่อขอโทษ
ไม่มีไม่มี
อ่าดูครับ
ค่ะ
No what happened จ้า no
ดูนะครับดูนะครับ
Water ค่ะ just water ค่ะพ่อ
โอ้ ย
อ่ะดูครับ
โอเคจากนั้น
ไม่ต้องซ้ำอย่างนี้เนี่ยปล่อยไว้อย่างนี้แหละ
ดูสิ
เนี่ยเขาก็ค่อยๆซึมลงไป
บีมจะใช้ลิ้นลิ้นลองแตะดูซิว่า
แม่
เดี๋ยวแป๊บนึงให้เขาซึมลงไปก่อน
เฮ้ยอย่าว่าแต่สัตว์เลี้ยงเลยนะลองเราเองตอนที่เราฝัน
ใช่ตอนที่เราแบบติดเตียงอ่ะแต่เราติดเตียงก็ได้
ตอนเราฝันน่ะ ไม่ใช่สิตอนเราฝัน
อุ้ย
เฮ้ยมันซึม
ว่าเราจะปัสสาวะ
เดี๋ยว
ล่ะมันหาย
อ่ะ
อันนี้คืออยากให้เห็นมากเลยนี่มันกำลังซึม
ไปไหนอะ
เออ
ลงไปอ่ะดูดิ
แล้วมันหายไปไหนอะ
ลองไว้นอนลองนอน
มันอยู่ในนี้ครับ
ดูดิเนี่ยมันกำลังซึมลงไปเห็นป่ะ
มันหายไปไหนอะ
อ่ะดูโต๊ะด้วยโต๊ะเปียกไหมอ่ะ
เฮ้ยเล่นมายากลเปล่า
เฮ้ย
เปียก
ไม่เปีย
ไม่เปียก
กเฮ้ยโอเคเลยอ่ะหนัก
บ้า
อีเบม
ด้วยอ่ะ
แล้วเหลือร้อยกว่าบาทถูกมากเลยเธอ
ใช่ ไม่เปียกโต๊ะไม่เปียกนี่ไง
โอ้เลิศ
กลิ่น
เก็บกลิ่นด้วย
เออมันหายไปแล้วอ่ะ
แหมมีใครมีใครฉี่จริงได้ไหมบีมฉี่จริงได้ไหม
ฮะ
เก็บกลิ่นได้มาก
จะดีเหรอ
เก็บกลิ่นด้วยป่ะ
เก็บกลิ่นครับ
เก็บกลิ่นด้วยทุกคน
เก็บกลิ่นครับ
หมาแมวอะไรได้หมด
ชาโคจะเก็บดีมากจะเก็บจะเก็บดีมากครับ
เออมันหายไปแล้วอ่ะเนี่ย
ตะกร้านี้ตะกร้านี้ได้สองนะ
หายไปแล้ว
ใช่
สามร้อยกว่าบาทได้สองนะ
อะเดี๋ยวเอาทีละอย่างแป๊บนึง
ไม่ใช่ได้หนึ่งได้หนึ่งไม่ได้หนึ่ง อย่างเงี้ยได้สองนะ
ได้สองครับได้สองครับ
ได้สองเลยนะทุกคนในราคานั้น
เฮ้ยดีอ่ะเฮ้ยเนี่ยมันมันซึมหายไปแล้วเห็น
กดโอนได้เลยนะจ๊ะ
ใช่หายไปเลยนี่เทอีกก็ได้นะเทอีกได้ประมาณลิตรหนึ่งอ่ะที่พูดจริง
ป่ะเนี่ย
โอ้
โห
และน้องเขาไม่ได้แบบเยอะขนาดนี้ไงเวลาน้อง
ๆใช่ครับ
ชิงช่อง
เออจริงๆอ่ะดู
ดีไหมดีไหมอ่ะ
ชิง
ดิ
เนี่ยเดี๋ยวเอาเอามือลูบ
ช่องชิงช่องไม่ได้ยินคำนี้นานแล้วว่ะ
ชิงช่อง
ชิงช่อง
ชิงช่องกระบองเจ๋งกระบองเจ๋ง
อ่ะ
พี่ย่าบอกว่าตอนตอนที่เรามีม
ทิ้งช่อง บังีคับขายมะม่วงอีกแล้ว
ประจำเดือนอะวันนั้นของเดือนเอาไปเอาไปปูนอนก็ได้
เดี๋ยวพี่โอนได้เหรอ
เอาไปปูนอนไง
อะไรนะ
อ๋อไปปูรองที่เตียงใช่ไหม
ใช่ตอนที่
ได้มัน
ได้
เผื่อมันทะลุไง
ทำได้
ในส่วนของได้ไง
ได้นะ
พี่เอกกี้เอาไปปูไหม
อ่ะ
ชีรสชีเลส
มะม่วงอบแห้งเอ้ย
ต่อไป
ชีเลส
ไม่ใช่
ชีเลสจ้ะ
มะม่วงอบแห้ง
อ่ะสีเหมือนกันเลยอ่ะ
อันไหนมะม่วงงงไปหมดแล้วว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ ผิดอันผิดอัน
อันนี้มะม่วง อ่ะเก็บนี้ลงก่อนเก็บนี้ลงก่อนเก็บนี้ลงก่อน
วางไว้ก็ได้เอาให้ให้ดูเยอะ
ไม่ไม่เก็บลงก่อนเก็บลง
ไม่ได้เพราะว่า
ๆอ๋อเดี๋ยวไม่เหมือนอ่ะโอเค
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันเหมือนกัน
เธอฉันจะไปแล้วฉันจะกลับบ้าน
รถติดและปวดฉี่ใช้ได้ไหม
เหนื่อยมากนะเนี่ย
ได้ลองดูลองดูเออจริงๆนะ
ได้ครับได้เลยได้เลย
เธอใครที่แบบรถตู้อ่ะเอาไว้ในรถตู้
คุณอาริยา
ใช
เลย่ เผื่อไปส่งลูกส่งหลานแล้วปวดฉี่เก็บไว้ในรถ
เก็บเอาไว้ในรถ จริงๆเชื่อว่าใช้ได้ใช้ได้ดีจริงๆ
อ่ะตะกร้า
เราเชื่อแบบนั้น
showcase ไว้อยู่เนาะ
อ่ามา
ฉันจะไปแล้วเขาโยนถุงมะม่วงกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งเธอ ฉันมาขายมะม่วงให้เขาเร็วมะม่วงอบแห้งแบรนด์เดอะมันโก้นะคะแก้วขมิ้นแก้วขมิ้นอบแห้งแบบ soft dry สองร้อยกรัมวันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทจากสองร้อยเก้าบาทเธอ
เนเซียวกลับไปลองใช้ดู
เธอเทออกมาให้ดู
ใครที่ยังไม่เคยชิมแก้วขมิ้นแบรนด์เดอะมันโก้ฉันแนะนำให้กดไปลองชิมค่ะรับรองว่าอร่อยจริง
เอากลับไปลองใช้ดู
แล้วเขา
จริง
อร่อยจริงอร่อยแน่นอน
เขาไม่ได้ใช้น้ำตรงน้ำตาลนะ
เนิบเนิบ
ลูกพี่ผมไม่อยู่เดี๋ยวมาลูกไอ้หนูแป๊บหนึ่ง
คือเขาใช้ความ
เดี๋ยวลูกพี่มาลูก
ความเปรี้ยวความหวานจากมะม่วงจริงๆเลยไม่ได้ผสม
อยากกินอันที่อยู่บนนู้นตอนนี้
อยากกินที่อยู่บนนั้นอาร์ต่
เออใช
อาร์ตเอาให้ให้แม่หน่อย
มะม่วง
มะม่วงมันคือมะม่วง คือจริงๆอ่ะอ่ะ
มะม่วง
มะม่วงยำจ้ะ
ครูอาสอนร้องเพลงใช่เปล่ามีคนถาม
ครูอาร์ตสอนร้องเพลงป่ะคะ
ใช่
ครูอาร์ตสอนพวกเราร้องหน่อยสิคะ
โอ้โห
พวก
ตอนนี้
คลาสสอนที่ไหน
เราจะร้องถูกต้อง
ตอนนี้ฉันจะไม่
อ่ะ
hard sell ฉันจะเล่าให้ฟังแบรนด์ของเดอะมันโก้นะคะตัวแบรนด์จริงๆจะมีผลไม้อยู่ในร้านเนี่ยประมาณสามอย่างคือมะม่วงฝรั่งแล้วก็สับปะรด
เลิศ
แต่ว่าในไลฟ์เนี่ยเราอยากนำเสนอมะม่วงแก้วขมิ้นซึ่งเมนูในร้านจะมีอยู่สองอย่างคืออบแห้งธรรมชาติคือไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นไม่แต่งรสชาติกับอย่างที่สองคืออบแห้งคลุกพริกเกลือ
กับ อย่างเงี้ยอร่อยอีพริกเกลือ
แล้ววันนี้มีตะกร้าไหม
วันนี้พริกเกลือไม่ได้ไม่ได้ใส่ตะกร้ามาให้
อยากให้เน้นที่ตรงนี้
อยากให้เน้นที่ตรงนี้คือเราอยากให้เปิดใจชิมไอตัวผลไม้ที่เป็นอบธรรมชาติก่อนว่ามันเป็นยัง
จริง
เออ
ไงอ่าแต่ถ้าใครอยากกินแบบแซ่บๆจี๊ดจ๊าดไปกดตะกร้าหน้าช่อง
รสพริกเกลือเห็นไหมคุณออฟบอก
ไปหาช่องไปหาช่องของบีมจารุวีนค่ะแล้วเออเออกดตะกร้าหน้าช่องของจารุวรรณได้เลยมีตะกร้าอยู่ในนั้นมึงไปกดจ้า
รานวันค่ะ บีมแต่อีพริกเกลืออร่อยมากนะ
พริกเกลืออร่อยมากไหมบอกเขาไปสิเธอ
อร่อยมาก
เรลี่
แม่
แต่ว่าถ้าบีมไลฟ์เองคือ
อันนี้ก็อร่อยอันนี้ก็อร่อย
บีมอันนี้มีตะกร้านี้ใช่ป่ะ
มีมีตะกร้านี้แล้ว
แต่อันนี้มันดึก
บีมให้ affiliate ไหม
ค่ะ มี
มี เลิศ
affiliate มี affiliate ครบเรียบร้อย
Affiliate
สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยมึง
ให้สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์บีม
โอ้ย โกหกเปล่าเฮ้ย
เฮ้ยปุ๊ ช็อตช็อตเฮ้ยเดี๋ยวพ่อด่า
เกิดอะไรขึ้น
ไฟช็อต ดีเจไฟพุ่งจ้าไฟช็อตจ้า
เพื่ออะไรอ่ะเดี๋ยว
ไม่มันคงร้อน
มันช้ำมันร้อนมันไม่ไหวนะมันบอกว่าให้กลับกลับ
น่าจะร้อนน่าจะร้อน
ไฟจากพื้นน่ะมันร้อน
พรึบ
เอาไปไปกลับกลับ
สิบ พี่อ้นหยุด
มะม่วงมะม่วง
พี่อ้นหยุด
มะม่วงมะม่วงมะม่วงเธอต้องกดมะม่วงแล้วล่ะ
เฮ้ยหรือว่ามันเป็นเพราะมะม่วงวะ
มะม่วงเกิดเหตุทุกทีเลยอ่ะ
ก็มันปุ๊ไง ก็เขาบอกแล้วไงว่าให้กลับบ้านพ่อพ่อบดสัญญาณนี้ให้ปุ๊
อันไหนช็อต
พ่อกดรีโมทข้างบนให้ปุ๊อันนี้
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นมันอ๋อนี่ไม่ได้ใช้หรอ
เอออาจจะเป็นไปได้
ใช่ให้ปุ๊
เป็นไปได้
มันเกี่ยวอะไรกับไม่ได้จ่ายค่าไฟล่ะไฟมันปุ๊
สวัสดีค่ะ
<laughs> มะม่วงมะม่วงยังไม่เดินเลย
มะม่วงกูนิ่งไปเลยตอนนี้
<laughs> ทุกอย่างทุกอย่างดูเงียบงัน
<laughs> อะไรเนี่ย
ไม่มีใครไม่เหลือใคร
วันนี้จะดูดมนต์แล้วนะ
แต่ว่าแต่ว่าจะบอกว่า
อะไรลูก
ไม่เป็นไรค่ะขายต่อค่ะโอ้โหคุณ
ไม่เป็นไรค่ะขายต่อได้ได้อ่ะ
ยังยืนหยัด
เอฟ ซี เราก็น่ารัก
หนึ่งนาทีครึ่งค่ะไปค่ะ
หนึ่งนาทีครึ่งมะม่วงแก้วขมิ้นนะคะมีสองรสชาติคืออบแห้งธรรมชาติและคลุกพริกเกลือแต่ว่าวันนี้ในไลฟ์อ่ะฉันเอามาทำราคาจากสองร้อยเก้าเหลือหนึ่งแปดเก้า
จ้ะ อืม จ้ะ
หนึ่งแปดเก้าส่งฟรีในไลฟ์ของพี่ย่านะคะ ส่วนไอตัวส่วนไอตัวคลุกพริกเกลือเนี่ยไปกดหน้าช่องกูได้เลยจ้ะมีตะกร้าให้แล้วเรียบร้อยราคาตามคูปองที่พวกมึงมีเลยนะแล้วแต่แต่ว่าอันนี้ในไลฟ์เนี่ยหนึ่งแปดเก้าเท่านั้นจ้ะหนึ่งแปดเก้า
หนึ่งแปดเก้านะแต่ว่าพริกเกลือเนี่ยไปซื้อกับพี่บีมได้ในในช่องพี่บีม
หนึ่งแปดเก้าลูกไอ้หนูหนึ่งแปดเก้าเฮ้ยแต่ว่าเอาจริงๆนะตอนที่บีมได้ผลิตภัณฑ์มานะ
อร่อย ค่ะ
บีมอะชอบชอบตัวนี้มากกินคือกินบ่อยมากกินทุกวันเลยแต่พอตัวคลุกพริกเกลือออกอ่ะ
อืม
อืม
พี่หนูรู้สึกว่า
ว่าในใจ
ไม่ได้อวยแบรนด์ตัวเองนะหนูรู้สึกว่ามันคือ
จะหมดแล้วอ่ะ